น้องครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่บ้านลานหินนะครับ ตำบลลานดอกไม้นะครับ เป็นป่าเริ่มทีนะเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ แม่ละกานะครับ ก็เป็นทุ่งนาเดิมๆนะครับ อันนี้มีประวัตินะครับ ประวัติแล้วก็นะครับพระร่วงนะครับ ก็เป็น น้ำพุเป็น อาบน้ำแร่เขาเรียกอาบน้ำแร่นะใครที่มาเที่ยวกำแพงเพชรนะครับ ห่างจากตัวเมืองกำแพงเพชร 22 กิโลนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวแล้วก็มาอาบน้ำแร่นะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็นะครับ มี น้ำพุร้อนออกมานะครับ ซึ่งนะครับใครก็ที่มานี่นะครับ ก็จะ มาล้างนะครับ ล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำแร่มีห้องน้ำเอามีห้องให้อาบน้ำแร่ด้วยนะครับ เท่าที่รู้นะครับ วันนี้ครับใครที่มานี่นะครับ ก็เอาเท้ามาแช่นะครับ ซึ่ง ทำให้หายปวดเมื่อยนะครับ เพื่อโรคผิวหนังนะครับ ก็มาแช่ ที่นี่นะครับบ่อน้ำพุร้อนพระร่วงซึ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีประวัตินะครับ ยาวนานแล้วเดิมทีก็เป็นทุ่งนาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาบูรณะแล้วนะครับ บูรณะทางจังหวัดบูรณะปุ๊บนะครับน่าท่องเที่ยวน่าดูเลยครับ อย่าลืมนะครับ 22 กิโลนะครับ จากกำแพงเพชรนะครับ ใครที่ อยู่จังหวัดไหนก็ช่างนะครับ ก็ ถ้าผ่านกำแพงเพชรมาเที่ยวได้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำแร่นะครับ เป็นน้ำที่อุ่นนะครับเดี๋ยวว่าจะอุ่นขนาดไหนนะครับ นี่นะครับเป็นห้องแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ใครมานะครับ ก็จะมีเป็นห้องให้ แช่นะครับ เดี๋ยวลองจุ่มดูนะครับ นี่นะครับอุ่นนะครับ อันนี้ ปรับได้นะครับ ถ้าร้อนมากนะครับ ต้มไข่สุกนะครับ ถ้าร้อนมากก็เขาจะเอาน้ำเย็นเข้ามาเพื่อปรับให้ได้อาบได้แช่พอดีนะครับ ใครมานะครับอันนี้เป็นห้องแบบพิเศษนะครับ ห้องพิเศษห้องใครห้องมันนะครับ ใครที่จะมากำแพงเพชรก็เนี่ยครับ มาบ่อน้ำพุร้อนพระร่วงนะครับ จับพิมพ์จับ GPS มาได้เลยนะครับ ผมกำแพงเพชรนะครับ ข้างนอกนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็น บรรยากาศดีมากนะครับ ดูนะครับอันนู้นก็เป็นน้ำพุนะครับ แล้วก็ มีหญ้า ปูแบบ เขียวนะครับดูนะครับ เป็นบ่อน้ำพุนะครับ อันนี้มีหลายห้องนะครับ มีหลายห้อง เป็นบ่อน้ำพุร้อนหลายห้องนะครับ อันนี้ ห้องนี้นะครับก็ เขาได้ อาบเพิ่งเสร็จไปนะครับ นี่นะครับจะมีหลายห้องนะครับ นี่ฮะ